วันนี้เสนอเมนูมาม่าผัดขี้เมาทะเล อ้าวพริกแกงเผ็ดกระเทียมพริกสดพริกแห้งปั่นใส่กับข่า กระทะนี่นี่บ่ต้องใส่น้ำมันก็ได้นะครับเด้อนี่ เป็นกระทะไร้น้ำมัน แต่ ถ้าเขาขัวมันสิบ่หอมมันได้ผมก็เลยใส่นิดนึงเพื่อที่ให้กินไอ้พวกเครื่องแกง หอม กระชายพริกไทยอ่อนใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดงเอาลงไปเลย ตามด้วยไข่1ฟอง เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เอาทะเลลงผัดเลยครับ มีกุ้งมีปลาหมึกมีหอย เอาลงผัดเลย หลังจากนั้นก็เอาผักลงครับมีถั่วฝักยาวผักกาดขาวคะน้าครับ เอาลงไป ผัดให้ผักยุบก่อน เคล็ดลับข้อสำคัญอยู่นี่นะครับเด้อเสร็จมาม่าย่าเอาไปลวกน้ำร้อนครับเอาแช่น้ำเย็นแบบนี้นี่ผมแช่น้ำเย็นแบบนี้ มันสิบ่ขาดแล้วก็บ่อืด จงไว้ฮอดมื้ออื่นเช้าก็ยังบ่เปื่อย เส้นสีเหนียวครับ นี่ รสดีครึ่งช้อนชาน้ำตาลทราย2ช้อนชาผงชูรส1ช้อนชาน้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ ผัด ซีอิ๊วขาว1ช้อนหัวโต ใส่ลงไป ระวังนิดนึงด้วยครับเด้อเพราะว่าเศษมาม่าเนี่ยมันจะมีความเค็มในตัวอยู่แล้ว ใส่พริกไทยเราผัดให้เข้ากันครับ ตบท้ายด้วยใบกะเพรา โอเคครับเรียบร้อยแล้วลงจานกันเลยครับ นี่ละแห้งๆแบบนี้ผัดให้แห้งๆจังเป็นตะแซ่บ ขี้เมาทะเล เสร็จเรียบร้อยครับมาม่าผัดขี้เมาทะเลฉบับของเสือโหยเชิญมาชิมครับ